โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยสภาพ สภาพหมูบ่ได้อาบน้ำ <laughs> สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งกะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะช่วงยามมื้อแลงมื้อนี้กะวันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบเก้ามีนาคมอ่าตอนนี้กะประมาณสี่โมงครึ่งเนาะแม่กุ้งกะมาเกลือหมูปกตินี่ล่ะเบิ่งสภาพ มื้อเช้านี้บ่ได้ล้างคอก เพราะว่ามื้อเช้านี้ก็คือแม่กุ้งให้ให้สามีให้พ่อบ้านเนาะเพิ่นมาเกลืออ่าเพิ่นมาเกลือรอบเช้าเช้าเพราะว่าแม่กุ้งมื้อนี้แม่กุ้งติดภารกิจอ่าติดภารกิจบ่ได้มายามมื้อเช้าก็เลยมอบหน้าที่ให้พ่อบ้าน เพิ่นมาเกลือ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าบ่ได้ล้างคอกให้เด้อเนาะ <laughs> นี่ล่ะ เป็นหยังแม่กุ้งต้องมาเฮ็ดเองแม่กุ้งต้องอ่ามาคอกหมูทุกมื้อก็จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าให้พ่อบ้านเพิ่นทำหน้าที่แทน เพิ่นก็เฮ็ดให้บ่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้บ่เรียบร้อย นี่คอกก็บ่ได้ล้างให้ก็รอแม่กุ้งมาล้างให้บ่อันนี้จะเป็นส้วมเนาะก็เปิดน้ำใส่ตรงนี้เฮาก็กวาดก็แล้วดอก แต่ว่าด้วยความที่เฮาบ่ได้ล้างเฮาบ่ได้เปลี่ยนก็เฮ็ดให้น้ำเพิ่นน่ะ จะสกปรกเนาะจะจะมีขี้ล่ะขี้เพิ่นล่ะน้ำก็ข้นอ่าน้ำน้ำคือน้ำเฮาบ่ได้เปลี่ยนเนาะพุ่นเบิ่งแหน่เพิ่นก็มาเล่นก็เปื้อน อันนี้จะเป็นหมูอ่าสายเจ็ดห้าเนาะแม่พันธุ์สายเจ็ดห้าอายุหนึ่งเดือนครึ่ง หมูหนึ่งเดือนครึ่งแม่กุ้งจะประมาณนี้เนาะอันนี้สายเจ็ดห้านะแม่กุ้งเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์ทดแทน ไม่ได้ขายเนาะเก็บไว้ใช้เองในฟาร์มเพื่อจะไปทดแทนชุดต่อๆไปอ่าชุดต่อๆไปก็คือชุดที่เป็นแม่ไปแล้วเนาะอ่าผสมไปแล้วท้องไปแล้วพอรอบนี้เพิ่นใหญ่ประมาณช่วงเดือนอ่าแม่กุ้งคำนวณไว้ก็ประมาณเดือนเดือนพฤศจิกาเนาะจะได้ผสมอ่าชุดพุ่นอาจจะมีบางตัวที่เพิ่นแก่แล้วเฮาก็อาจจะได้ปลดหรืออ่าเบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นเนาะเบิ่งการให้ลูกเพิ่นถ้าเกิดเพิ่นให้ลูกอ่าให้ลูกจั่งใดล่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่หรือเริ่มมีปัญหาเฮาก็อาจจะคัดเนาะจะมีแม่ปลดเฮาก็เอาชุดนี้ไปทดแทนไว้สำรองไว้จะได้บ่ขาดคอกเนาะเพื่อเป็นการลดต้นทุนเฮาจะบ่ได้ไปหาซื้อจากทางอื่นอ่าเฮาวางแผนไว้เนาะเหมือนกับเราวางแผนไว้ก็คืออ่าช่วงนี้ช่วงนี้หมูเฮาจะอายุส่ำนี้มีลูกได้ประมาณนี้เฮาก็ปลดแล้วเฮาก็สำรองแม่พันธุ์ใหม่ขึ้นมาเฮาก็ผสมใส่เองในฟาร์มล่ะคัดสายพันธุ์เองในฟาร์มนี่ล่ะขอแต่เป็นหมูสองสายเนาะขอแต่เป็นหมูสองสาย อันนี้จะเป็นสายเจ็ดห้าผสมอ่าอาจจะเป็นลาดเนาะลาดเจ็ดห้าเพราะแม่เพิ่นเป็น แม่เพิ่นก็เป็นสายเจ็ดห้าอยู่แล้ว แล้วเฮาก็ผสมอะไรก็ได้เนาะระหว่างอ่าลาสไวกับแลนเลดเนี่ยลาสไวกับแลนเลดแม่เพิ่นถึงถึงแม่เพิ่นจะเป็นสายเจ็ดห้าเฮาก็ผสมลาดหรือแลนเลดเนาะผสมลูกเพิ่นก็จะเป็นสองสายคือเก่าเนาะแต่ว่าเพิ่นจะเด่นไปทางใดทางหนึ่งอันนี้จะเด่นไปทางอ่าลาดเอ้ยเออลาดเนาะลาดหูตั้ง <laughs> รัดเนาะรัดสไว้อันนี้ก็คือหมูหนึ่งเดือนครึ่งเนาะหนึ่งเดือนครึ่งน้ำหนักแม่กุ้งเบิ้งด้วยสายตากะน่าจะเป็นอ่าสี่สิบ สี่สิบห้าแล้วเนาะสี่สิบห้ากิโล นี่ละหมูเดือนครึ่ง ประมาณสี่เดือนนี่กะทะลุหนึ่งร้อยกิโลเนาะสูตรอาหารก็คือแม่กุ้งบอกไปเนาะแม่กุ้งหาตัวนี้แม่กุ้งให้กินเบอร์หนึ่งเนาะของ เอส พี เอ็ม แค่หนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบครึ่งเนาะหนึ่งกระสอบครึ่ง แล้วแม่กุ้งกะให้กินเบอร์สองของแหลมทองรูดยาวๆไปเลยเนาะแม่กุ้งจะให้กิน อ่าแหลมทองนี่ประมาณสามสิบห้ากระสอบสำหรับหมูห้าตัวเนาะ แต่ตอนนี้นะกินไปหมดเจ็ดกระสอบแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่อ่าเออเจ็ดกระสอบไม่ละเออเจ็ดกระสอบเนาะเพราะหมู่บ้านนี่แม่กุ้ง อ่าเพิ่งเอามาอีก อ่า สามกระสอบอ่าเป็นสิบกระสอบแต่ว่ายังบ่ทันได้แกะเนาะยังบ่ทันได้แกะเพิ่งจะหมดเจ็ดกระสอบอีกสามกระสอบ ยังบ่ทันได้แกะ น่าอ่าหมดเจ็ดกระสอบเนาะน้ำหนักหมูอยู่ประมาณส่ำนี้ละหนึ่งเดือนครึ่ง สำหรับต้นทุนกะ หารกันเบิ่งเนาะ ตกตัวละ สามพัน กว่าบาทสำหรับอาหาร บวกลูกหมูเข้าไปกะ สี่พัน เนาะ สี่พัน ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ถ้าแม่กุ้งจำบ่ผิดเนาะที่แม่กุ้งเคยเฮ็ดคลิปไปบอกเอ่อไปไปเล่าสู่กันฟังแล้วล่ะเนาะสำหรับการที่เฮาขุนอาหารแบบนี้เนาะของยี่ห้อนี้เนาะต้นทุนจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนี้แม่กุ้งกะจากเฮ็ดอ่าคลิปที่แล้วไปเนาะอันที่ว่าอาหารอาหารลด อ่าอาหารอันอ่าราคาลงเนาะ ก็ลงอีหลีเนาะกระสอบ บางกระสอบนั่นก็ ยี่สิบบาทบางกระสอบก็สิบบาทสำหรับอาหารยี่ห้อนี้เนาะของแหลมทองนี่โอ้เป็นอีหยังที่ คักอยู่เนาะ ถึงจะราคา หมูบ่ขยับขึ้นแต่ให้ราคาอาหารลงนี่ก็ถือว่าดีเนาะสำหรับเกษตรกรรายย่อยของเราเนาะอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาทักทายพี่น้องคือเก่ายามมื้อแลงมาอวดความ สกปรกของลูกหมู <laughs> เดี๋ยวไหนแม่กุ้งขอโตไปล้างคอกหมูกันเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะค่ำก่อนแต่นี่ก็สี่โมงกว่าแล้วจักหน่อยก็ มื้อนี้ก็เป็นครึมๆอบร้อนอบเอาอยู่ อ่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตเรื่องหมูหมูเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะแม่กุ้งจะพาไปไหนเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับเรื่องหมูหมูอีกอะค่อยกดติดตามไว้เนาะในแบบฉบับง่ายๆอ่าฟาร์มบ้านๆลูกหมูบ้านๆเนาะ ของนิภาพรจันทเกตเรื่องหมูหมูอ่ะเดี๋ยวไปล้างคอกหมูก่อนพี่น้องสวัสดีจ้า